But I got some hotter shit. I be rocking the show, or if I'm not up in the studio, then I'm fucking his cash off. Don't you know Polo G skinny tall with the dreads, a little nigga be rapping his ass off. Yeah, I heard you got surgery, still wanna
สวัสดีครับ พบกับในรายการ iix_FranK Gaming ใน Horror Free Download นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า The Europa Two นะครับ เป็นดาวบริอาบริวารนะครับผมอ่าเป็นเกมแนวของดาวสุดสยองขวัญที่อะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่ช่วงนี้ที่ผมติดเนี่ย Solar Ball เนี่ยติดอยู่อยู่นะครับผม เป็นเกมที่สถานที่อะไรมีคนอวกาศอะไปทำอะไรไม่รู้นะครับผม แต่ยังไม่เคยเล่นสักทีนะครับ มาเดี๋ยวลองเล่นกันเลยดีกว่า จะไปทำการเสียเวลาไป อ๋อ โอ้ อยู่ในใต้น้ำบอ อืม ที่ไหนไม่รู้สักอย่างนะครับ มันเหมือนมาอยู่ใต้น้ำอะไรอะ เหมือนมันมีอะไรอยู่ใต้น้ำ อืม อืม เอ่อ ข้างล่างอะไรไม่รู้นะครับผม อืม ลงไปดำน้ำ ไปข้างบน อะไรนะ พี่เห็นอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ เราลองลองไปดูดีกว่า อ๋อ อืม โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ เป็นเกมระยะตัวเนื้อเรื่องสั้นไม่ค่อยมีสถานที่อะไรมากนะครับ อาจจะเป็นดาว ดาวบริวาร ดาวบริวารของยูโรปานะครับผม ก็จะเป็นเกมแนวสยองขวัญกันหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่อีกเกมที่น่าสนใจนะครับผม